ถ่ายกับจิตใจนะครับถ่ายไหม
ทำไม
อ่า
นั่งลูก
นั่งลงลูก
อ่า
แล้วพวกแม่แม่ก็จะถ่ายรูป
หันหลังสิหันหลังอย่าเอียงหันหลังหันหลัง
หันหน้าไปนู่น
หันหน้ามาทางเรา
ลูกอีก
เอฟ ซี แฟนคลับมา เลยนอนเล่นเลย
กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ กดเลยค่ะ
เราจะ
ใส่หมวกบัวบาน
มากวมแต่หมวกให้เราเหรอ
ใส่หมวกใส่หมวกให้คน
ตามมาโชว์ความสามารถนะครับ
มาครับยืนข้างหน้าเลยครับ
อืม
ครับ
อืม
พอหันหน้าไปนู่นครับ
หน้าไปนี่ด้วยอ่ะ
อ่า
ทำไมจ๊ะ
ใส่หมวกแม่ขาว
ครับ
หันหลังให้เลยนะ
อ่า
สอนสอนให้เขา
หนึ่งสองสาม
เขาจะใส่หมวกให้อาทาย
สู้อีกสู้อีก
เออไอ้ดื้อไอ้ขี้ดื้อเราก็ทำเป็นนะ
ใส่คุณกัลยาด้วย
อ่าไอ้ขี้ดื้อเราทำเป็นนะอ่าความสามารถก็มีนะฮะ นอกจากกิ้งเล่น
หันหลังสิหันหลังหันหลัง
อืมอ่าดูนะครับดูนะครับ
หมวกเล็กไป
เออสุดยอดนะบัวบานเนี่ยอ่า
เออเร็วก็ก็ก็
เป็นสีสันครับสีสันครับอ่าดูครับ
คนที่ใส่ยืนเท่เลย
อ่าอ่าโอ้ใส่ข้างๆอีกโอ้
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ไม่ใช่ใส่หัวนะใส่หู
ใส่หู
สู้อีกโอ้ยสู้
เหนื่อยแล้วนะบัวบานบอกฉันเหนื่อยแล้วนะ
อืม
ได้แล้ว
อ๋อชอบชอบข้าง
เอียงช่วยหน่อยเอียงช่วยหน่อย
หัวหัวยังไม่ได้
ชูงวงซ้ำขา
ๆอ่า
รู้กันกระช้างอีก
อืมน่ารักนะครับ
บัวบานเต็ม
บัวบานเต็มไปหมดเลยครับผม อยู่อยู่หลังบ้านเลยนะครับ
หันหลังหันหลัง
ไปซื้อกับไปซื้ออาหารกินนะ
เขาเขาฆ่าเป็นไหมครับเนี่ย
กล้าเป็นไหม
ไม่ไม่เป็นครับ
หันหลังไปอีกหันหลังไปอีก
ที่คนที่พามารู้จักกันคนที่พามาเมื่อกี้ขี่มอเตอร์ไซค์นำรถ
โอ้ ขอบขอบคุณมากครับ
ร้านอาหาร
โอ้ดูเอ่อมณีวันอ๋อมณีวัน
สวนอะไรติดสวนอาหาร
สามสิบกว่า
ที่เขาขาย
โอ้โอเคได้ครับสิริพรหรือเปล่าครับ
ประมาณสี่สิบปีแล้วครับ
ใกล้ๆทางเข้า
อืม
เอ๊ะ
กล้ามากเลยเนี่ย
อ่
สู้
กล้ากล้ากลัวกลัว
าอยากสัมผัสบัวบานนะฮะ
สู้สู้ใส่ดีๆลูกใส่ดีๆสู้มวยมวยมวย
หันหลังอีกหน่อยดิ
มวย
อ่ะอ่ะ
เอาให้
ใส่
อ่ะอ่ะหนึ่ง
สวยนะบัวบาน
มวยถอย
หันหลังสิหันหลังอย่าเอียงอย่าเอียงหันหลังหันหลัง
โอ้ย หันหน้าไปนู่น
หันหน้ามาทางเรา
สู้ สู้อีก
อ่าอีกนิด
เบื่อละ
เบื่อแล้วเบื่อแล้ว
ความสามารถพิเศษ
เขาเบื่อแล้วเนี่ยเซ็ง
อะไรแบบนี้
นี่ถามนิดนึงอะได้บัวบานมาจากที่ไหนเนี่ย
บัวบานบอกไปใส่กันเองไม่ได้เหรอ
ทำไมอะ
อะไร
ว้า
ดื้อดื้อครับ
ว้า
ดื้อดื้อภาษาเขา
ต้องมาใส่
ความแสนรู้ของมันทำให้มันเหนื่อย
ไอ้ มาเลยครับโอ้ย
ข้างข้างหลังเลยครับ
เก็บ
เอาแม่ให้ แบ่งน้องๆแบ่งพี่ๆกินด้วยนะ
สวัสดีครับ
สิ
สวัสดีครับสวย
ครับ อยากให้เขาทำไม
จะให้คืน
ก็ให้เขาอันนี้ก่อนเติมน้ำมันไปขนยาให้กินเนี่ย
เออ
เอาไปเอาไปหน่อย
มาครับยืนเลยครับ
ลูกลูกลูกหน้าเขาหน่อย
หอมแก้มไหมครับหอมแก้ม
เดี๋ยวเดี๋ยว คุณ
อ๋อไม่
ลูก
ไม่เอา
เอาอ่ะ
ใกล้ๆหน่อย
อืมอยากมาเห็นบัวบาน
หันหน้ามาหันหน้ามา
อันนี้มาตั้งแต่ยังยังไม่มีโรงเลยนะฮะยังไม่มีโรงช้าง
โอ้ย เนี่ยเราได้คอยจะเซฟมาประวันเนี่ยฮะ
เราเราเราลูกมาก
อืมเออน่ะฮู้
เฮ้ยถือหน่อย ไม่ขาว
สู้ โอ้
ๆโอ้นี่สวยสวย
สวยสวยเออ
ทำเป็นเยอะนะครับ
สู้ มาเนี่ยนะเออน่ะ
บอกเขาเบื่อแล้วมั้ง
สู้
เบื่อแล้วมั้ง เหนื่อยยัง
ไม่เหนื่อยหรอกครับ เอฟ ซี มาก็ดีใจครับ
<laughs>
ไอ เอฟ ซี ไม่มาก็งุนครับ
เออ
ครับ
เราก็มีคน
ใช่แล้ว
ครับ
แล้วพระมาตอนไหน
แม่ควานก็ไม่
ครับ
พระมาเช้าเช้ามาตอนไหน
จะพูดนะ
โอ้อยู่กับตาครับวันนี้มาเปิดตัว
ไม่ไม่ใช่เขาใส่บาตรอะ
อ๋ออยู่
อ๋อใส่ใส่บาตรประมาณ หกโมงเช้าครับ
ครับ
แล้วพระเดินผ่านหน้าบ้านเหรอ
เขาทำอะไรเนี่ย
พระเดินผ่านหน้าบ้านครับ
แล้วโอ๊ยตกใจ
นี่
<laughs>
จ๋า
นึกว่างวงช้าง
นี่นี่ถ่ายหน่อย
เอ๊ะบัวเลย
ใครตั้งชื่อเขาว่าบัวบาน
คุณตาครับคุณตาตั้งชื่อว่าบัวบานครับ
สดสงสารสุดใจชื่ออะไรสุดใจนะ
ชื่นใจครับชื่นใจ
ใจ
ดีใจครับ
พี่สาวก็เลยไม่มีคนดูเลย
เมื่อกี้เนี่ยหมดลมหายใจแรงมากเลย
อายุ อายุเจ็ดปีครับโอ้
เจ็ดปีที่สี่ปีห่างกัน
ครับ
แล้วตอนนั้นเขาเลี้ยงง่ายไหมใจอ่ะ
ก็ถ้าเป็นควานก็เลี้ยงง่ายครับ
ฮะ
ไม่เป็นไรครับไม่ดื้อหรอกครับ
ควานเลี้ยงง่ายครับ
อืมแล้วให้ควานเนี่ยนะ
โอ้ย
แต่ถ้า
ควานเป็นคนเลี้ยง
ถ้า
ควาน
ควานไม่อยู่คนอื่นก็
ควานช้าง
ไม่ได้
เข้าไปไม่ได้ครับ
เขาไปไม่ได้
ตัวไหน
นูนู
คนนั้นน่ะพี่สาวเขา
มา
พี่สาวครับ
เขาไม่สบาย
ดูเหมือนเขาอยากจะเข้ามาร่วมนะ
เออเขา
มาร่วมแต่ว่าควานคนเดียวครับผม
คนเดียวไม่อยู่ควานควาน
ควานคนเดียวมันปวดหัวมัน
ใช่แต่ คนเดียวเขาไม่
เดี๋ยวมันเดี๋ยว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 
ใครก็เลยวุ่นง่ายแล้วน่ะ
ตัวใครตัวมันใช่
ไปถ่ายกับชื่นใจไหมครับจะถ่ายไหม
ต้องวุ่นง่ายแล้ว
ทำไมทำไมไปหางเขามีขนอยู่
ไม่คุ้น
เออก็มีขนครับแต่อย่างชื่นเขาเหยียบแล้วเขาดึงหางเขาเล่นครับมันก็เลยหาย
อ๋อเลยหายหมด
เหรอ
อันนี้ก็แหว่งแหว่งนะฮะเพราะว่าเวลานอนเขาก็เหยียบ
อืม
เอาปกติมันจะมี เป็นพวงดิ
เป็นพวงสวยเลยครับเป็นพวงเป็นพุ่มเลยครับ
อืม
แล้วหางไปทำอะไร
ขอไปไปดูของแม่เขาก็ได้ครับแม่เขาเป็นพวงเป็นพวง
ไปทำกำไรเหรอหาง
เอ่อแล้วแต่ครับผลิตภัณฑ์
อันนั้นไอ้ไอ้อย่างนั้นเอางาออกแล้วเหรอ
ตัวเมียครับตัวเมียครับ
ตัวเมียจะไม่มีงา
ก็มีแต่เป็นงาเล็กๆครับเป็นขนาย
อ๋อแต่แต่นี่ตัวผู้จะงายาวอย่างนี้เรื่อย
ตัวผู้ไม่มีงาก็มีครับ
อืม
เป็นสีดอครับไม่มีงา
ก็กินน้ำแล้ว
สีดอกกวาง
ก็กินน้ำครับกินได้หลายแบบกินมือกินเอาใส่ปาก
มีการล้าง
อืม นี่นี่ดูดูดู อ่ากินหญ้า ดีดี ดีนะฮะดีนะฮะ
เขาเริ่มหิวแล้วมั้ง
เขาอยากจะแบบดื้อๆครับเวลาเห็นแขกเนี้ย นอนเล่นบ้างอะไรบ้างครับ
ว่าหมอนี่นะ
<laughs>
บ้า หมอจากมาเลยนะ
แล้วบ้านดาวมงคลอยู่ตรงไหน
อ๋อบ้านดาวอยู่ตรงจะไปไหมครับเดี๋ยวผมพาไป อยู่ตรงนู้นหลังคาสีเขียวนู่นครับ
รู้แค่นี้พอละ
อ๋อครับ
ก็เป็นช้าง
อืม
เหนื่อยแล้ว
อืม
ลุงอะไรนะน้อย ลุงอะไรนะ
ลุงลุนลุงลุน
อ๋อตาลุนอยู่บ้านครับ
บ้านซอยตรงไหนจำ
อยู่ตรงตรงข้ามนี่ครับ
ไม่ใช่เหรอ ตรงข้าม
ตรงข้ามครับที่งายาว
ออกวันนี้ซ้ายมือ
ๆใช่ครับใช่ครับ
มาดูบัวบาน
อืม ดื้อ เนี่ยเนี่ยมีความ
แบบเวลาก็ถ่ายรูประครน่ะ
โอ้ครับกลับมา
อืม
มือทำหน่อย
อืม
นี่มาดูเวลาเขารับพรให้เลย
ไอ้อะไรแล้วเฮ้ยนั่นน่ะตอนนั้นแหละห้าบัว
เนี่ย
ว่าหมอแน่
ผมห้างให้น้องหมาสามตัวนะ
โอ้โอ้ขอบขอบคุณมากๆครับผม
มานั่งลงเร็ว นั่งลง
นั่งแบบรับพร
นั่งลงโอ้ตุกเขามามา
เขาเบื่อแล้วเขาอยากเล่นของเขาแล้วอ่ะ
อืม
ไปบังคับก็หมด บังคับเขาปล่อยเบื่อแล้วงอแงแล้ว
นั่งลง นั่งลง นั่งลง
อ่า
นั่งลง
นั่งลงลูก
อ่า
แล้วพวกแม่แม่ก็จะถ่ายรูป
อ่า
นั่งแบบหนูรับพรอ่ะ
เอาโอเคอยู่ตรงนี้เลยครับยืนตรงนี้เลยครับ นี่ฮะยืนข้างเขาเลยครับ
ครับอยู่ตรงนี้นะครับ
เอาเลยมา
สูง
บุชู
อ้าว หันมา
โอเคมองกล้องครับผม โอเค
เอ๊
อืม
เอาโพสท่าให้ถ่ายรูป
โพสท่าให้ถ่ายรูปเลยนะ
เราก็บอดบาดกลัว
<laughs> เออ
ฟันเขาอยู่ลึกนะ ฟันเขาอยู่ลึก
อ๋อโอเคนะครับเดี๋ยว ว่าจะไปนะครับแต่ว่า เอฟ ซี แฟนคลับมา เลยนอนเล่นเลย
มานี่นี่นี่มานี่แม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 ่จ๋ามาถ่ายรูปกับน้องเสือ
อืม โอ้ได้ครับได้ครับ
มาเลย
เออถ่ายตรง เอฟ ซี ก็มาเยี่ยมบัวบานนะครับกับชื่นใจชื่นใจแล้วก็ปล่อยยังปล่อยเข้าไปไม่ได้ตอนแรกว่าจะพาบัวบานกลับบ้านนะถ่ายวิดีโอตรงเล่นน้ำเสร็จแต่ว่าควานเออไม่ใช่แต่ว่าแฟนคลับมาหาเลยอยากถ่ายทอดความน่ารักของบัวบานให้แฟนคลับดูนะฮะ ดูชื่อนี่ถ้าควานจับสองคนนี่ คงจะยากนะครับยากต่อการ control อีกอย่างหนึ่ง เราก็ต้องเอ่อ รักษาความปลอดภัยนะครับทั้งคนทั้งช้างอย่าให้เกิดอันตราย เอ่ออันใดเลยนะครับมาหาช้างก็ขอให้มาแบบมีความสุขไปก็ขอไปแบบมีความสุขนะครับผม สวัสดีครับ